ห้องข่าวบันเทิงเคลื่อนที่
เออ
ฉันอย่าเพิ่งหนีไปไหน
เล่นเสียงด้วย
อุ้ย
ถ้าผิดพลาดนะแม่พ่อ ปอเปียะจะขออภัย
อ่า ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้
พระหลานหลวงลูก
คนนี้คือใครเสด็จพ่อ
พระหลานหลวงปอเปียะ
ก็คือคู่มั่นลูกหนูเหรอ
ใช่
คู่มั่นลูกหนูเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
นี่นี่นี่อีเบลอีเบลมึงไม่ต้องอ่ะ มึงเป็นผู้ชายให้เกียรติเขาด้วย
อ่ะแล้วมึงเดินมาทำไมล่ะฮะ
จะไปประคององค์หญิงปอเปียะ
อ๋อ
เออ
องค์หญิงปกเปียะอยู่
พระหลานหลวง
รายการอะไรนะคะ
รายการห้องข่าวบันเทิงช่วงตีสนิทติดเปียะค่ะ
อ๋ออยู่ช่องข่าวบันเทิงอยากตกเป็นข่าวจังเลยอ่ะ
ช่อง
เฮ้ย
ฮะ
นี่ ปะเปียะ
ขา
อย่าไปไว้ใจนะพวกเนี้ย
ใช่ไหมคะ
นี่คือแบบนี่มันแกล้งเป็นกระเทยทั้งนั้นนะเราเพื่อนกันเนาะ
เอา
นี่ไอเบล
แล้ว แล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เมียมึงดูไลฟ์สดอยู่นู่น
แล้วเมื่อกี้เขาเอานิ้วเขี่ยหนูด้วยล่ะค่ะ
สะกิดสะกิด
โอ๊ย
จริงเหรอ
เอาสะกิดองค์หญิงเฉย
ฮะ
อีเบล
ฮะ
โอ้โห
เอานิ้วไหน
แต่ว่า
ลูกหญิงปอเปียะวันนี้แต่งเนื้อแต่งตัวสวยเชียวนะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ
มีความรักหรือเปล่าเนี่ยลูก
จะไม่ให้ลูกสวยได้ยังไงล่ะคะลูกน่ะก็อยากเป็นคนของใจบ้างนะคะ
อ่า
เสด็จพ่อลูกหนูจะแต่งงาน
โอ้
ๆเฮ้ย
ลูกหญิง อาบอกอะไรอย่างหนึ่งนะ
จ๋า
อันตรายนะลูกนะ เออ
แต่ว่ากันว่าเนี่ยนะคะโอ้เจ้าของหัวใจของปอเปียะเนี่ยเหมือนเขาไม่ค่อยชอบผู้หญิงสักเท่าไหร่
เออ
ถ้าเป็นคนของใจไม่ได้น่ะปอเปียะขอเป็นคนของสอนรามได้ไหมคะ
เดี๋ยวพ่อ
ได้ไหมอะลูก
จะรักกันได้ยังไงก็เป็นพี่เป็นน้องกันไม่ใช่เหรอพระหลานหลวงเนี่ย
เออ นี่ยังไงแล้วนะอาว่าให้มันถึงเวลาและสมควรก่อนนะลูกนะได้ไหมลูก
แล้วทำไมเสด็จพี่ เสด็จพ่อถึงห้ามไม่ให้รักกันนะพะยะค่ะ
เออเสด็จพ่อทำไมอะรักกันไม่ได้เพราะอะไรเนี่ยฮะ ฮะเขาสวยขนาดนี้ให้ลูกหนูรักไม่ได้
อ่ะ
จะให้ไปแต่งงานที่อื่นมันหมายความว่าไง
กูเห็นวันอื่นมันก็ไม่ชอบผู้หญิงวันนี้นึกไงชอบผู้หญิงขึ้นมาล่ะ
เขาเรียกว่ากลับตัวกลับใจ
ฮะ นี่ถ้ายังไงแล้วจะออกประพาสป่า
ฮะ
ถ้าลูกหนูอยากจะไปประพาสป่าลูกหนูไม่อยากแต่งงานน่ะ
ไม่อยากแต่งงานได้ยังไงป่านนี้แล้วต้องสมควรแต่วัยแล้ว
ไม่เอาหรอก
นี่ พระหลานหลวงเขามาขนาดนี้แล้วนะลูก
ต้องตัดใจแล้วล่ะเพราะว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์มีพระคู่มั่นแล้วใช่ไหมพะยะค่ะ
ถูกต้อง
โอ้
อ้าวมีพระคู่มั่นแล้วยังไงเสด็จพี่เนี่ยก็ต้องแต่งงานมีเมียแบบนี้ก็อดมีผัวเลยสิ
แหมติดแก้มซ้ายพ่อเต็มเลยนะ เออ
เอาอย่างนี้นะพระหลานหลวงหรือว่าคู่มันอะไรไม่สนใจหรอกลูกหนูประพาสป่าเจ็ดวันได้ไหม
อ้าวอยากทำอะไรก็ทำตามใจเจ้าพ่อไม่ว่า
จะไปประพาสป่า
จะออกมาพาดป่า
ป่าพี่ปอเปี๊ยะเดี๋ยวไป ตามไปทำข่าวในป่าด้วยเอาไหมนะ
ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดเป็นอะไรไปเดี๋ยวปอเปี๊ยะจะนำเสนอช่อง Workpoint เลยเจ้าค่ะ
เออ
คนนี้ขนาดเป็นพระหลานหลวง มีอาชีพเป็นนักข่าวเลยเหรอพี่ยาค่ะเสด็จพ่อ
เออ
แล้วออกเวลากี่โมงฉันจะได้ดูได้
ออกทุกวันเลยค่ะจันทร์ถึงอาทิตย์เจ้าค่ะ รายการห้องข่าวบันเทิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงของปอเปี๊ยะตีสนิทติดเปี๊ยะเนี่ยทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสด้วยค่ะ
เออ
อย่าลืมดูแล้วกันนะลูกนะ
ถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉันนะขอตามเสด็จพี่ไปด้วย
โอ้แม่
เอ้าก็ดีนี่ลูกให้น้องไปด้วยได้ไหม
โอ้โหตามไปก็ขัดใจเสด็จพ่อไม่เอาหรอกให้ปอเปี๊ยะไปคนเดียวก็พอแล้ว
นะ
เสด็จพ่อต้องให้กระหม่อมฉันไปด้วยนะพี่ยะค่ะ
ต้องไปสิลูก
ถ้าเสด็จพ่อปล่อยให้เสด็จพี่ไปกับไอ้เปียกแค่สองคนเนี่ย
อุ้ยตายแล้วเปียกที่ไหนแล้วชื่อแองจี้ไหมคะ
แองจี้
โอ้โหนี่ก็เรียกกูทั้งคืน
FC ไง เออ
ให้น้องไปด้วยได้ไหม
ก็แล้วแต่เสด็จพ่อเลยแล้วกันอย่างนั้นน่ะ
อ่ะพ่อให้เวลาแค่เจ็ดวันเท่านั้นรีบไปและรีบมาส่วนพระหลานหลวงปอเปียะเดี๋ยวรอเสด็จพี่กลับจากป่าแล้วเราค่อยว่ากันนะลูกนะ
ค่ะ ได้เจ้าค่ะ
นี่ปอเปียะเธอจะไปแล้วเหรอ
ไปลูกไป
ฮะ
ปอเปียะจะไปแล้วเหรอ
ไปตรงนี้เองจ้า